แต่เมื่อถึงกำแพงแล้ว และก่อนที่เขาจะโดดขึ้นเกาะขอบกำแพง เพื่อปีนข้ามกลับออกไปนั่นเอง เขาก็พบว่า ผืนดินตรงที่เขาเหยียบ มิได้เป็นผืนทึบแน่นอย่างดินธรรมดา เขาไม่รู้ว่าใต้หญ้าตรงนั้นมีแต่เพียงโครงไม้ไผ่ ซึ่งไม่แข็งแรงเลยรองรับอยู่ และรับน้ำหนักตัวเขาไม่ได้ เขารู้แต่ว่าตัวเองเหาะต่ำลงไปในหลุมนั้น ผู้ขุดหลุมดักเขาไว้เป็นผู้ที่มีความรู้ในการลบแบบกองโจร และเคราะห์ของเขาดีนักหนา ที่ผู้วางแผนไม่ยอมให้ผู้ขุดหลุมเอาขวากปักไว้ที่ก้นหลุมตามตำรา หาไม่แล้วเขาก็คงจะถูกเสียบตายทั้งเป็นอยู่ในหลุมนั้น เขาจึงเพียงแต่ล่วงตุบลงไปในท่าก้นกระแทก ขณะที่เขานั่งจุกอยู่นั่นเอง ตาข่ายที่ปากหลุมก็หล่นลงไปครอบตัวเขาไว้อย่างมั่นคง ประมุตรับฟังรายงานทางวิทยุอย่างขัดแขนและงุนงง เขาเป็นผู้ทบทวนแผนด้วยตนเอง และจำได้แม่นยำว่า ได้กำชับให้ผู้ปฏิบัติภารกิจลับที่สุดนั้นทุกคน ให้ศึกษารายงานอากาศสำหรับคืนนั้นก่อน และได้รับการยืนยันว่าอากาศในคืนนั้นจะเป็นปกติ ไม่มีฝนหรือลม แต่รายงานทางวิทยุที่เขาได้รับนั้นบอกอย่างชัดเจนว่า คนในชุดดำที่ข้ามกำแพงเข้าไปในบ้านนั้น เผชิญกับฝาแลบฝาคะนอง และพายุที่แรง จนถึงกระโค่นต้นไม้ใหญ่ลงได้ นอกจากนั้นยังเห็นคนหัวขาดอีกเป็นจำนวนมากอยู่ในบริเวณบ้านนั้น ประมุตเองก็ไม่ได้คาดหมายว่าเหตุการณ์เช่นนั้นจะเกิดขึ้น เขาตระหนักในกลยุทธ์และฝีมือในการต่อสู้ของธนุษนิลาไล และคาดว่า อย่างไรเสีย ชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้นคงจะตอบโต้ด้วยกำลังตามแบบที่เขาถนัด แต่จนถึงบัดนั้น ประมุตยังไม่ได้รับรายงานว่ามีการตอบโต้ด้วยกำลังอย่างใดจากธนุษ เขารู้ตัวว่ากำลังเป็นรองในสถานการณ์นั้น และถ้าหากไม่ใช้ความเด็ดขาด เขาอาจจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ และธนุษอาจจะหลุดออกไปจากเหงือมือของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่มีเวลาที่จะคอยต่อไปอีกแล้ว ประมุต สั่งทางวิทยุอีกครั้งหนึ่งให้ฉายแผนสาม ชายสามคนที่เดินเข้าไปในห้องนั้น เป็นนักรับจ้างฆ่ามืออาชีพ และราคาค่าจ้างแพง ทั้งสามคนไม่มีทางรู้ ว่าภารกิจของกำลังส่วนหน้าที่จู่โจมเข้าไปก่อนนั้น ได้ล้มเหลวลงแล้วอย่างสิ้นเชิง ทั้งสามรู้แต่ว่าได้รับคำสั่งให้สังหารชายร่างสูงผิวคล้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านประตูนั้นเข้าไป และเห็นเป้าของตนนั่งเด่นเป็นสง่าอยู่บนเก้าอี้กลางห้อง ชายทั้งสามก็กระจายกันออก ปืนพกขนาดใหญ่อยู่ในมือ และเล็งไปยังที่หมายเดียวกัน เมื่อกระสุนปืนที่แล่นออกจากปากกระบอกปืนทั้งสาม กระทบเป้าอย่างจังแล้ว ผู้ยิงจึงได้รู้ ว่าเป้านั้นมิใช่ร่างของมนุษย์ดังที่เข้าใจแต่แรก หากเป็นจอรับภาพที่ฉายลงไปจากกล้องฉาย ที่ซ่อนอยู่ใกล้เพดาน ชายทั้งสามยังไม่ทันได้แสดงกิริยาต่อไปอย่างใด ภาพของธนุษนิลาไลในท่ายืนก็ปรากฏขึ้นอีกแห่งหนึ่งในห้องนั้น และหายวับไปโผล่ยังอีกจุดหนึ่ง และหายจากจุดนั้นไปโผล่ยังจุดต่อไป ต่อไป และต่อไป ผู้ตั้งใจจะสังหารเริ่มเสียขบวน คนหนึ่งเล็งปืนไปยังเป้าเคลื่อนที่นั้น แล้วเหนี่ยวไกยิงอย่างไม่ยับยั้ง ในขณะที่อีกคนหนึ่งเล็งปืนแต่ไม่กล้ายิง คนที่สามได้สติ ลองบอกอีกสองคนให้หยุดยิง พอเสียงปืนเงียบลง ความมืดก็เข้าครอบงำห้องนั้นทันที ครั้นแล้วลำแสงสีแดงของเลเซอร์หลายลำก็พุ่งจากหลายจุดออกมาจับอยู่ที่ร่างของคนทั้งสาม ครู่ต่อมา จึงมีเสียงสั่งอย่างเฉียบขาดว่า วางปืนเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นมึงตายแน่ ในความมืดเช่นนั้นเป็นการสุดวิสัยที่ใครจะแลเห็นใคร ขณะที่ชายทั้งสามกำลังคิดตรงกันอย่างนั้น ก็มีเสียงระเบิดของกระสุนปืนดังกึกก้องขึ้นหนึ่งครั้ง และมีเสียงเหมือนคนล้มตึงลงบนพื้น กลิ่นดินปืนตลบไปทั่วห้อง เพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แต่ละคนโยนปืนของตนเองลง และยอมจำนนอย่างปราศจากอาการลีลอหรือลังเล ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล มองข้ามโต๊ะไปยังนายตำรวจที่เรียงรายกันอยู่ตรงหน้า เขาเคยพบนายพันตำรวจโทลำเภาสายสัตทุนเพียงครั้งเดียว เมื่อหล่อนมารายงานตัวกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่ เขารู้ว่าบราโวเป็นชื่อรหัสขององค์การสืบราชการลับสูงสุดของประเทศ และจำได้ดีว่า ประมุขขององค์การนั้นเพิ่งจะเสียชีวิตไปในอุบัติเหตุ แต่เขาไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้น และเมื่อมีคำสั่งมิให้ตำรวจสันติบาลเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสืบสวนคดีอุบัติเหตุนั้น เขาก็ถือว่าหน้าที่ของเขายุติอยู่เพียงเท่านั้น คุณจะให้ผมเชื่ออย่างนั้นหรือว่าผู้ก่อการหลายฝรั่งที่คุณจับกันมาได้ทั้ง5คนนี้น่ะ รับจ้างเข้ามาเพื่อจะฆ่าคนไทยเพียงคนเดียว ผู้บัญชาการถาม ขณะที่กวาดสายตาไปหยุดลงตรงลำเภา ก็ตัวหัวหน้ามันให้การรับสารภาพว่าอย่างนั้น นายพลตำรวจตรี ผู้บังคับการบอก ความจริงตัวเขาเองไม่แน่ใจนักในคำให้การของผู้ต้องหา หรือในคำชี้แจงของลำเภา แต่การจับกุมผู้ต้องหาได้ กลายเป็นข่าวออกไปแล้ว แม้สื่อมวลชนจะยังไม่ได้รายละเอียดอย่างใดไปก็ตาม เขาจำเป็นจะต้องรายงานให้ผู้บัญชาการทราบ พยานหลักฐานอื่นก็ยังไม่มี แล้วคุณจะให้ผมรายงานกรมยังไง แล้วนายธนุษนิลาไลคนนี้เป็นใคร สำคัญยังไงจึงมีคนลงทุนจ้างฝรั่งมาฆ่า ผู้บัญชาการซักต่อไปอีก คุณธนุษเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการระดับสูงของบราโวค่ะ ลำเภาตัดสินใจบอก เมื่อเห็นอาการส่อความไม่แน่ใจของผู้บังคับการ เมื่อครั้งยังช่วยราชการอยู่ที่บราโว ดิฉันเคยได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติงานร่วมกับคุณธนุษมาหลายครั้ง ดิฉันเชื่อว่าคำให้การของเคิร์ตชไนเดอร์เป็นความจริง คุณธนุษล่วงรู้พฤติการที่ทุจริตของผู้ใหญ่ในบราโวบางคน เพราะฉะนั้นจึงตกเป็นเป้าที่จะต้องถูกกำจัด คุณลำเภา เสียงของนายพลตำรวจโทผู้บัญชาการ เย็นชา คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลังปลักปลำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานข่าวกรองสูงสุดแห่งชาติ รู้ใช่ไหมว่างานของสำนักงานนั้นมีความสำคัญเหนือกรมตำรวจ ถ้าหากคุณจะให้ผมเชื่อคุณ คุณจะต้องมีพยานหลักฐานมากกว่าคำให้การของผู้ต้องหาฝรั่งเพียงคนเดียว มีไหม คุณมีพยานหลักฐานอื่นอีกไหม ลำเภานิ่ง หล่อนอยากจะเล่าให้ผู้บังคับบัญชาผู้นั้นฟังให้หมด ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวหล่อน นับตั้งแต่หล่อนถูกลักเอาตัวออกมาจากวัดป่าแห่งนั้น ไปกักขังไว้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก จนกระทั่งถูกนำตัวออกมายังอาคาร อันเป็นที่ตั้งของบริษัทเถื่อนหลังนั้น ในเขตอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม และจนกระทั่งไพศาล นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือให้หล่อนพ้นภัย และเป็นอิสระ แต่สารวัตรตำรวจสันติบาลสาวก็ไม่กล้าเล่า หล่อนรู้ว่าเรื่องราวที่หล่อนได้รู้ได้เห็นและผ่านพบมานั้น มันพิลึกกึกกือเหลือเชื่อ และหากจะเปิดเผย หล่อนจำเป็นจะต้องถาวความอ้างอิงถึงบุคคลและเหตุการณ์อื่นๆ ที่ยิ่งจะฟังดูไม่น่าเชื่อยิ่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่เคยคุ้นเคยกับราชการลับที่สุดของบราโว นอกจากนั้นหล่อนยังอาจจะต้องเปิดเผยราชการลับสุดยอด ที่หล่อนเองลงชื่อในสัญญากับลาโว ว่าจะปกปิดเป็นความลับไปตลอดชีวิต เช่นการปฏิบัติภารกิจนอกประเทศ ซึ่งหากเปิดเผยแล้วจะทำความเสียหายอย่างหลายแรง ให้แก่การดำเนินวิเทโสบายของรัฐบาล และแก่ความสัมพันธ์ที่รัฐบาลมีอยู่กับรัฐบาลต่างประเทศหลายประเทศ เพื่อประโยชน์ของราชการตำรวจ นายพลโท ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลกล่าวห้วนๆ เมื่อเห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาอื่นใดจากผู้ใด และเพื่อของตัวคุณเอง ผมจะเพียงแต่รับทราบว่าคุณจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างประเทศ ในข้อหาสงสัยจะลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเท่านั้น เรื่องที่ยังปราศจากพยานหลักฐาน ผมจะยังไม่รับรู้อะไรด้วย คุณกลับไปสอบปากคำผู้ต้องหาและพยานหลักฐานเพิ่มเติม แล้วกลับมารายงานให้ผมทราบ ผมให้เวลาคุณอีก7 วัน ก่อนที่ผู้บังคับการและคณะของเขาจะออกจากห้องผู้บัญชาการมา นายพลตำรวจทัวโพนั้นสำทับอีกด้วยว่า และคุณคงจะรู้ด้วยใช่ไหม ว่าถ้าไม่มีพยานหลักฐานอื่นใด แล้วแถมยังปรากฏว่า หนังสือเดินทางและวีซ่าของผู้ต้องหาก็ถูกต้องเรียบร้อย ไม่ได้เป็นของปลอมแปลง แล้วอาจจะถูกฟ้องก็ได้ ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล ตั้งใจที่จะให้เรื่องยุติเพียงแค่นั้น จนกว่าผู้บังคับการและคณะ จะย้อนกลับมาพร้อมด้วยพยานหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งเขาเชื่อว่าคงเป็นไปไม่ได้ แต่แล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะยุติเพียงแค่นั้นไม่ได้ หนังสือพิมพ์หลายฉบับ และสถานีวิทยุโทรทัศน์หลายสถานี ได้รายงานข่าวออกไปแล้ว ว่าตำรวจสันติบาล จับกุมผู้ต้องหาชาวตะวันตกได้จำนวนหนึ่ง และกำลังดำเนินการสอบสวนอยู่โดยปกปิดเป็นความลับอย่างเข้มงวด เขารู้สันดานของผู้สื่อข่าวดี ว่าจะไม่ละวาง แต่จะต้องติดตามเสาะหารายละเอียดของการจับกุม และการสอบสวนอย่างกระชั้นชิด ถ้าหากว่าผู้สื่อข่าวไปตั้งคำถามเอากับอธิบดีกรมตำรวจ อธิบดีก็คงจะหวนมาลุกเอาคำตอบจากเขา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องทำอะไรอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อน เขาตัดสินใจขอพบกับผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายบริหาร ที่เขารู้จักคุ้นเคยเป็นส่วนตัว และเชื่อถือมาตั้งแต่นายพลตำรวจโทผู้นั้นเป็นผู้ช่วยอธิบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และเคยควบคุมดูแลงานตำรวจสันติบาล เพื่อหารือวิธีปฏิบัติที่เหมาะสม ท่านผู้บัญชาการบอกว่าบราโวล่ะครับ ประกายของความสนใจหรือตื่นเต้น ฉายขึ้นในแววตาของผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ เขาไม่ลืมว่าแม้เขาจะมีตำแหน่งสูงกว่า แต่ผู้บัญชาการก็อายุมากกว่าเขา เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เคยเรียกผู้บัญชาการ โดยไม่มีคำว่าท่านอยู่หน้าตำแหน่ง ครับ สำนักข่าวกรองสูงสุดแห่งชาติมีชื่อรหัสว่าบราโว ผู้บัญชาการเองก็ตระหนักในความอ่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาจึงเจตนา ที่จะไม่ใช้คำว่าครับผม อย่างที่เขาควรจะใช้กับผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่า นายพลตำรวจโทอิสลากร หวนนึกทันที ถึงคดีการเสียชีวิตของนายพลโทลำบาน เส ผู้ดำรงตำแหน่งประมุขของบราโว ที่เขามีโอกาสเพียงแต่ขึ้นต้นหรือฝืน แล้วเขาก็ถูกเปลี่ยนหน้าที่ให้มารับผิดชอบในฝ่ายบริหารอย่างกระทันหัน เขาถามขณะที่จ้องหน้าอีกฝ่ายหนึ่งเขม็ง ใครนะครับลูกน้องของท่านผู้บัญชาการที่ว่าเคยช่วยราชการอยู่กับบราโวนะ นายพันตำรวจโทหญิงลำเภาสายสัตย์ทุนครับ ผู้บัญชาการระบุชื่อสารวัตรตำรวจสันติบาลสาว นายพันตำรวจโทหญิง นายพลตำรวจโทอิสลากร ทวนยศของลำเภา ผมไม่ยักหลูว่าบราโวเคยเอานายตำรวจหญิงของเราไปช่วยราชการ แกไปช่วยราชการอยู่หลายปีตั้งแต่มียศเป็นนายร้อยตำรวจเอก ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลตอบอย่างคล่องแคล่ว และลอบแสดงความยินดีกับตนเอง ที่ได้อ่านประวัติของลำเภา ก่อนที่จะไปพบกับผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ทางบราโวเพิ่งจะคืนตัวมาให้เราเมื่อเร็วๆนี้เอง ผมอยากจะพบตัวคุณลำเภา ประโยคนั้นเป็นคำสั่งมากกว่าจะเป็นการแสดงความปรารถนา ท่านผู้ช่วยต้องการจะให้เขามาพบเมื่อไหร่ล่ะครับ นายพลตำรวจโทผู้บัญชาการสนอง โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนเลิกงานวันนี้ได้ยิ่งดี คำตอบนั้นส่อนิสัยใจเร็วของนายพลตำรวจโทอิสลากร ลำเภาต้องยอมรับ ว่าหล่อนรู้สึกตื่นเต้น ขณะที่ก้าวเข้าไปในห้องทำงานของผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายบริหาร หล่อนไม่คุ้นเคยกับขั้นตอนการบังคับบัญชาของกรมตำรวจ เพราะพอกลับจากต่างประเทศ และได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายตำรวจแล้ว ก็ถูกขอยืมตัวไปช่วยราชการที่บราโวเกือบจะในทันที และแม้บลาโบจะเป็นองค์กรใหญ่ มีกำลังเจ้าหน้าที่มาก และมีผู้บังคับบัญชาหลายระดับเช่นเดียวกัน แต่ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บลาโบ หล่อนก็อยู่ในสนามเสียเป็นส่วนใหญ่ ชุดปฏิบัติการของหล่อนมีขนาดเล็ก และขึ้นตรงกับผู้อำนวยการ ลำเภาจึงไม่คุ้นเคยกับผู้บังคับบัญชาชั้นผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในกรมตำรวจ หล่อนเคยได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจผู้นั้นมาก่อน ว่าเป็นคนเอาการเอางานและตรงไปตรงมา ทั้งยังเป็นนายตำรวจที่มือสะอาดอีกด้วย ลำเภาหยุดชิดเท้าตรง และก้มศีรษะคำนับเขาก่อนที่จะรายงานตัวฉาดฉานว่า ดิฉันนายพันตำรวจโทลำเภาสายสัตทุน สารวัตรประจำกองบัญชาการตำรวจสันติบาลค่ะ เชิญคุณนั่ง ประโยคนั้นออกจากห้วนสำหรับลำเภา แต่ก็ส่อมารยาท หล่อนนั่งลงบนเก้าอี้ และสบตานายพลโทหนุ่มผู้นั้น ขณะที่คอยให้เขาพูด ลำเภาประเมินผู้บังคับบัญชาชั้นสูงผู้นั้นอย่างเงียบๆหล่อนสังเกตเห็นว่า ผมที่ตัดสั้นเกลียนเหมือนนักเรียนตำรวจของเขา เริ่มงอกประปราย ใต้คิ้วที่ยังดกดำคู่นั้น ตาทั้งคู่บอกความเด็ดเดี่ยวและเชื่อตนเอง เขาไม่หลบตาหล่อน เมื่อพูดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ความกระทัดรัดของประโยค แสดงว่าเขาเป็นนักพูดที่รู้จักจัดระเบียบประโยคของตน ผมทราบว่าคุณเคยไปช่วยราชการอยู่กับบลาโบ กรุณาเล่าให้ฟังได้ไหม ว่าคุณไปทำหน้าที่อะไร ดิฉันไปช่วยปฏิบัติภารกิจลับที่สุดตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีค่ะ รายละเอียดของการปฏิบัติภารกิจ ดิฉันไม่สามารถที่จะเรียนให้ทราบได้ เพราะเป็นเงื่อนไขของการปฏิบัติหน้าที่ของดิฉัน ดิฉันจะเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อได้รับคำสั่งอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากสำนักนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ลำเภาบอกชัดถ้อยชัดคำ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลบอกผมว่า คุณสงสัยว่าผู้ใหญ่ในบลาโบเป็นผู้สั่งหรือจ้างผู้ก่อการร้ายจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อจะสังหารคุณ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจพูดช้าๆ พลางจับตาดูนายตำรวจสาว เขาหยุดพลิกดูกระดาษแผ่นที่เขาจดบันทึกการสนทนากับผู้บัญชาการไว้ คุณธนุชนิลาไล ถ้าหากว่าคุณไม่ยอมเปิดเผยเรื่องงานของคุณขณะที่อยู่กับบราโวแล้ว คุณจะให้ผมช่วยเรื่องนี้ได้ยังไง ดิฉันสามารถที่จะเปิดเผยพฤติการของผู้ที่ทำให้ดิฉันสงสัยได้ โดยไม่จำเป็นที่ดิฉันจะต้องเปิดเผยภารกิจที่ดิฉันปฏิบัติขณะที่อยู่กับลาโบ เพราะไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ลำเภาตอบหนักแน่น ถูกของคุณ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจผงกศีรษะ และยิ้มเป็นครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นกรุณาเล่าให้ผมฟัง ตรงไหนที่ผมสงสัยและซัก ถ้าเผอิญเลยไปเกี่ยวกับงานที่คุณปกปิดอยู่ คุณเตือนผมด้วยกันแล้วกัน จบตอนที่ 92 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ